ที่ตั้งใจมาคืออยากมาเจอหมอปลายค่ะ เพราะว่าไม่เคยเจอเลย เคยแต่ดูเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ใกล้ด้วย คือพี่เป็นคนอยุธยา
อืม เป็นคนอยุธยา
ใช่ แล้วก็โอกาสอย่างเงี้ยหายาก ก็เลยตั้งใจมาค่ะ
ค่ะ อ๋อ
มาเพราะว่าอยากมาเจอหมอปลาย แล้วก็อยากมาร่วมพิธีปู่ชีวก แล้วก็อยู่ดีๆ คือช่วงเนี้ยพี่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย คือเหมือนเราทำเหมือนสุขภาพมันไม่ค่อยแข็งแรงเนอะแล้วอยู่ดีๆ
อืม
ก็คือหมอปลายก็คือเป็นคนที่เราปลื้ม เราชอบ เราศรัทธา แล้วก็มาทำเกี่ยวกับ พ่อปู่ชีวก ซึ่งมันตรงกับเราพอดีเลย
อืม
แล้วก็ใกล้กับ บ้านเรา
อืม
ก็เลยมาเลย พอมาถึงปุ๊บอ่ะมันลมเย็นมากเลย มันเกิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับตัวพี่นะ แต่ว่าพอนั่งแล้วรู้สึก
อืม
ทุกอย่างดีหมด พิธีดี
อืม
แล้วก็บรรยากาศทุกอย่างได้หมดเลยอ่ะมันเย็นตลอดเวลาแล้วเรามีความรู้สึกอุ้ยไหนๆเรามาแล้วอ่ะ เรามาถึงแล้วอ่ะเออเราจะรออะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคนอื่นซะอีกที่ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสมา
อืม
เขายังบูชาเลยแล้วเราอะได้มาแล้วทำไมเราถึงจะไม่ทำ
ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
สบู่บูชาสบู่เพิ่มด้วยใช่ไหมคะนอกจาก box set แล้วก็ได้เป็นลายเซ็นหมอปลายเลยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นสบู่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะโชคดีมากเลยตอนแรกไม่คิดว่าจะได้แบบ ได้เข้าถึงเนาะแต่เหมือนว่าหมอปลายก็เหมือนเป็นกันเอง
อืม เป็นกันเองน่ารัก
กับคนที่มาร่วมพิธีเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบเป็นศิษย์ที่ว่าติดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนว่าเจอครั้งแรกก็ได้ ใกล้ชิดอย่างเงี้ยก็
อืม
หมอปลายน่ารักค่ะ <laughs> ค่ะคือเหมือนว่าถ้าเราศรัทธาแล้วอะเนาะเราก็เชื่อมั่นอะเออเราก็เชื่อมั่นแล้วเราก็คิดว่า
โอเค
มันเป็นสิ่งดี ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ถูกไหมโอเคค่ะ